ครับมื้อนี้ก็ มาถ่ายรูปนะครับ กับน้อง มาถ่ายรูปเล่น จอดโดนแล้วครับ <laughs> เพิ่งจะออกมา โอ้เสียงรถเวียบก็ได้สู เอากล้องเบิด จักโมงฮึประมาณ 4-5 โมงเนาะ ภาพกำลังงามๆเลยครับ เบิ่งตากล้องเขา บอกชื่อเพจกันนะเขา
หล่อครับ ฮะ
ชื่อเพจอะไรฝากเพจ
เบเกอร์แอดไทยครับ
นี่อยู่
เบเกอร์แอดไทย
ร้อยเอ็ดใช่ไหม
ละเอียดครับ
นี่ร้อยเอ็ด ถ้าใครเจอ <laughs> น่าจะคุ้นๆกันหน้ากันอยู่ครับ น้องคนนี้ <laughs> ชอบถ่ายรูป นี่เลย สภาพแบบใหม่กิ๊ก ครับยาง ให้ดูครับ ยางของแต่ง
รอชมครับรอชม
รอชมน้องบอกรอชม ตอนนี้ก็อยู่
ถ่ายบ่สวย
ปั๊มปตท.ครับ
ถ่ายบ่สวยเผากล้องครับ
<laughs> อย่าเผาท้อสื่อมาแพงอยู่ <laughs> เนี่ยไทยสั่นเด้ เออล่ะ ไทยสั่น ขอทอน้ำ เอาทุกช็อต เจ้าทะเบียนนั่นล่ะ <laughs> ของเดิมกับไทยเลยตัว นี่กันล่ม คาวา
กันล่มจากศูนย์ครับมีรอยแล้วครับ
ABS จำอยู่
ขอถ่ายวิดีโอน้ำแน่รถติดต่อ
ได้ครับจัดเลย มาสองคนครับวันนี้โอ้เฝ้าเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวแฟตไหม สมซื้ออีหลีวะ
ผมสื่อ
<laughs> แม่งบิดเจ้าหนาร้อยของแกนี่ <laughs> โอเคครับมื้อนี้ก็อยู่กับน้องสองรถเด้อปัก นั่น <laughs> เดี๋ยวพามาเบิ่ง R15 ของน้องเขา
แข่งแล้วครับ
<laughs> เป็นยังไง
เหลือแต่เฮ็ดรถแข่งครับ
มื้อนี้เฮ็ดอีหยังก็เห็นว่าไปปาด <laughs> โอ้โห
ไล่เบาครับไล่เบา ไล่เบานิดหน่อยครับ สนิมแดกครับ สนิมกินครับ
ไรเบา ปาดออกเลยได้นี่เบิ่ง R15 เบิ่งปาด
ไม่เสียดายครับพอมีสองอันครับ
ปาดทิ่มเลยเบิ่ง
ล้มล้มล้ม
ผ่านสนามมาเยอะคันนี้ <laughs> น้องเบิ่งน้องมันแต่งกันโอเคอยู่ครับขี่มาก็โอ้ก็คือรถใหม่นี่แหละ
ถึงใส่ท่อเดิมครับใส่แบบมือเศร้านี่ครับ
บ่
ผู้สาวบอกให้ใส่ครับ
คันออกนอกนี่ไปซ่อนสองต้องใส่มันวะ หนวกหูคนซ่อนติ
แม่น
R15 นี่ครับ สภาพเหมือนเดิม มองไกลๆก็รอด้วยเนาะ เนี่ย โอเคอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ก็พามาถ่ายรูปนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่อง App Za Racing กดกระดิ่งนำเด้อครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ